วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่ทำให้งานเนี่ยมันเสร็จลุล่วงไปด้วยดี
ครับ
นี่ถ้าไม่ได้ทุกคนเนี่ยนะผู้จัดการทำคนเดียวเนี่ยไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ถามจริงๆเลยนะ
ครับ
ไอ้นี่เขาเป็นใคร
ช่างจำหลัดไง
ช่างจำหลัดมานั่งให้ผู้จัดการนวดได้ยังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวโถ
อ้าว
ผมเป็นผู้จัดการผมเป็นเจ้านายของคุณนี่เอาจริงๆเถอะทุกคนมาทำงานที่เนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยประวัติการทำงานของคุณเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่อีซูซุของเราเนี่ยคุณเคยทำงานที่อื่นมาก่อนไหม
พี่เจี๊ยบเชื่อไหมหนูว่าเคยเปิดกิจการมาเปิดวันแรกเจอตีนเลยค่ะ
โอ้โหไปเปิดในถิ่นมาเฟียสิ
เปิดร้านนวดฝ่าเท้า
กรณีเดียวกับผมเลยอ่ะ
เป็นไง
ผมก็เปิดธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันทำไปได้3 วันเขาเจอตีนแต่ผมโดนต่อย
คุณไปเลี้ยงผึ้งใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ้าว
หนูอ่ะไม่ท้อไปเปิดอีกกิจการหนึ่งแทงกันทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
วัยรุ่นแทงกันเหรอ
เปิดโต๊ะสนุก ป้งเป้งป้งเป้งทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะท้อ
นี่แทงแค่โต๊ะสนุกทำคุย ผมนี่ก็เปิดกิจการต่อเหมือนกัน
เป็นไง
โอ้ลูกค้ามาลุมแทงผมกันเพียบเลยพี่
เฮ้ย
เลอ